เฮ้ย แน่จริง มึงก็ออกมาสิวะ ออกมา แน่จริงก็ออกมา ห้ามออกโดนนะ แน่จริงก็ออกมาดิ ออกมา แน่จริงมึงก็ออกมาสิวะ กูไม่กลัวหรอก แน่จริงก็ออกมา แค่เต่งแค่นี้ เสียงยังเพราะขนาดนี้เลย ตื่นเช้าบรรยากาศก็สดชื่น ฝุ่น PM 2.5 เต็มปอดเลยฉัน กลับเข้าห้องดีกว่า ตื่นเช้ามาแค่ดม PM 2.5 เนี่ยแหละ
คุณเจ้าคุณ คุณเจ้าคุณอยู่ไหนคะ คุณเจ้าคุณ เอ้าบ้านเงียบจังเลยอ่ะ โอ๊ย เราต้องมาหาพี่เจ้าคุณละ โอ้ แต่พี่เจ้าคุณหายไปไหนวะ ขอเรียกอีกครั้งแป๊บนะ คุณเจ้าคุณ คุณเจ้าคุณ คุณเจ้าคุณอยู่ไหนคะ คุณเจ้าคุณ นี่แกนังมันใครล่ะคะ
เฮ้ยเฮ้ย คุณเจ้าคุณคุณเจ้าคุณเป็นอะไรไหมคะเนี่ยคุณเจ้าคุณ คุณเจ้าคุณคุณเจ้าคุณ มามามาขึ้นหลังมาเอาอีนี่มายังไงเนี่ย เอาเอาเอา เอาคุณเจ้าคุณไปกันเร็วคุณเจ้าคุณ เอาอีนี่ โอ้ยต้องเป็นภาระต้องเข้ามาอีก อ๋อขึ้นมาเร็วๆ
แน่จริงก็ตามหาฉันให้เจอสิอะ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 เรื่องมันเกิดขึ้นยังไงเหรอคะคุณบอลลูน
มีผีบ้าที่ไหนก็ไม่รู้จะมาเอาชีวิต น็อตของฉัน
โหน่ากลัวมากค่ะ
นี่ก็อีกคนหนึ่งอีแพรรี่ ลับหลังไม่ได้เจอหน้ากันเลย
เรื่องนิ่งนะเธอเนี่ยเรื่องนิ่งนะ
ใคร
เธอนั่นแหละค่ะบอลลูน
อ้าวอีนี่หลับ นี่ตื่นได้แล้ว เขาเรื่องละ คุณผีคะชื่ออะไรคะ เล่นนิ่งเหมือนอีแพรรี่เลยนะ คุณผีคะบอกว่าชื่ออะไรคะอย่ามาเล่นตลกกับฉันค่ะภาษาอังกฤษกับฉันซะด้วย ถามว่าเธอเป็นใครชื่ออะไร
โอ้ยเขาก็บอกอยู่ว่าชื่อเดวิดเดวิดน่ะ ไม่เอาไม่ฟังเลยฉันก็ขี้อยู่เนี่ยให้ฉันตอบแทนแล้วไอ้แพรรี่มันไม่ช่วยเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิอีแพรรี่ยังไม่ช่วยเลยเอามามาเข้าเรื่องต่อ แล้วคุณต้องการอะไรจ๊ะ ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะคะ มา อีแพรรี่ไปหยิบไอ้พระให้หน่อยดิ มาขอบใจจ้ะ
บรรยากาศสดชื่นเลยนะจ๊ะบอลลูน
ก็แน่นอนอยู่แล้ว
สบายมากเลย แล้วตอนนี้บอลลูนกำลังจะพาฉันไปไหนเหรอจ๊ะ
หมู่บ้านซีบอก
หาหมู่บ้านซีนีมาเขาเป็นผู้แลนะคะเฟิร์สชอบไป ดูที่ซีนีมาจ้า
ไม่ใช่ นี่ก็อะไรก็ไม่รู้อีกคนนึงนะ บอกว่าหมู่บ้านซีบอกไม่ใช่ซีนีมา
งั้นไม่คุยแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่กวนให้คุณบอลลูนเนี่ยเขาขับรถไปนะคะคุณผู้ชม ถึงสักที โหบรรยากาศดีมากเลย
เอ้าไอ้น็อตไม่มาเหรอ
มาแต่ลงยาก
เอามาเป็นภาระอีกไอ้น็อตไอ้บ้า โหบรรยากาศแบบนี้สถานที่แบบนี้
ต้องใช่แน่ๆแล้วถ้ามาทำไมเนี่ย
มาแบกข้าวสารมั้งเธอ5 กระสอบฉัน5 กระสอบอินี่
แล้วไอ้น็อตไม่มาสักทีสงสัยหลับอยู่บนรถละมั้ง
มาแล้วเหรอ รอตั้งนาน
นี่บอลลูนจะพาฉันมาที่ไหนเนี่ยโหน่าจะเฮียนน่าดูเลยบอลลูน
โอ้เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเพราะว่าฉัน ขี้จะแตกแล้วว่าเหรอแป๊บนึงนะ
โอ้โหอีนี่ พอเจอผีแล้วไปเลยนะไหนบอกจะพามาปราบผีโอ้โห
มาแล้ว
โอ้กว่าจะเข้ามาได้นะนี่ไอ้แพรรี่มันจัดการไปแล้วน่ะ เห็นไหมมันนอนคาพื้นเลยบอลลูนอะเข้ามาช้าเกินไม่เห็นตอนที่พวกเรา action กันเนาะแพรรี่เอาไม่ตอบละแพรรี่เนี่ยบอลลูนเข้ามาผิดจังหวะมากเอ้าหายไปแล้ว
งั้นคิดว่าพวกเรารีบกลับกันเถอะตอนนี้มันก็ดึกแล้วมากเลยนะ อุ้ย เรากลับกันเราจะได้ไป ปาร์ตี้กันที่บ้านเนาะดีไหมกลับไปปาร์ตี้ที่บ้านกันไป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 อพยพอพยพเลย ไปกันเอาแพรรี่นำเลย ไป เอาเฟิร์นออกมาสิ
เธอต้องอยู่ที่นี่กับฉันก่อน
นี่ ตื่นได้แล้ว มีใครอยู่ไหมคะ
มีคนอยู่จ้า นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
ฉันจะมาช่วยแก
พี่เฟิร์สพี่บอลลูนหายไปไหน ผมอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
โอ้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 โหหล่อมากเลยอ่ะโอ้โหผู้ชายสมัยนี้นี่หล่อมากเลยอ่ะโอ้โห หล่อแม้กระทั่งหัวตัวขารองเท้าโอ้โหหล่อมากเลยอ่ะโอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ เออมันมีของซ่อนไว้อยู่ในนี้นี่หว่าอุ้ยนี่ไงปืน นี่ไงเล่นกับใครไม่เล่น เออขอบคุณนะไอ้เฟอร์ที่มาช่วยอ่ะเว้งั้นฉันกับน็อตแล้วก็แพรรี่ก็คงไม่รอด
ดีแล้วบอลลูน ช่วยได้ก็ช่วยกัน รู้ไหมว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเพราะใคร
เพราะใครวะ
ก็เธอนั่นแหละก็โทรโง่ไอ้นี่
เออน็อตมันด่าพี่อ่ะ อือหือบรรยากาศสดชื่นอีกแล้ว เรียกน็อตลงมาดีกว่าน็อตลงมาเร็วโอ้โหตะลึงกันทั้งวงการสังขารไม่ค่อยได้เดี๋ยวใจมันรัก
ใครที่มังเป็นคงทำให้ไปหักคอมังเชื่อเจ๊หักไล่ทำชั่วมังเป็นเวรกรรมให้ไปหักคอมังเชื่อเจ๊หักไล่ทำผิดแล้วต้องคอยเตือนลงหักเงินเดือนเชื่อเจ๊หักไล่เรื่องไหนหักไล่ทั้งเพแต่ถ้าเป็นเรื่องเจ๊หักไม่ไล่หักไม่ไล่ใครที่มังเป็นคงทำให้ไปหักคอมังเชื่อเจ๊หักไล่ทำชั่วมังเป็นเวรกรรมให้ไปหักคอมังเชื่อเจ๊หักไล่ทำผิดแล้วต้องคอยเตือนลงหักเงินเดือนเชื่อเจ๊หักไล่เรื่องไหนหักไล่ทั้งเพแต่ถ้าเป็นเรื่องเจ๊หักไม่ไล่หักไม่ไล่ตัวเจ๊ก็มีเชื่อจริงทำมาหากินอยู่ที่เมืองไทยมีลูกชายชื่อว่าอาโคยหากินกลางโรยเปิดหอพักไว้ให้นักศึกษามาเช่าน้องใหม่น้องเก่าเช่าหอหญิงชายสิ้นเดือนก็ถึงเวลาค่าเช่ากูล่ะทำไมไม่จ่ายผักทุกเดือนแต่มีเงินกินหรูอยู่สบายไล่เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับกูอีแพนเค้ก